เมื่อเข้าสู่ยุค สองพันยี่สิบ นะครับ ภาพลักษณ์ของพระเอกฮอลลีวูดก็ย่อมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ โดยเฉพาะการเข้ามามีบทบาทของทิโมธี ชาลาเม่เพราะด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับ เขามีการสั่งสมผลงานที่เขาเนี่ยกวาดรางวัล มีรายได้ Box Office นะฮะ รวมไปถึงเป็นแฟชั่นไอคอนแห่งยุคภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีครับ แล้วก็เป็นการล้างภาพลักษณ์ของพระเอกฮอลลีวูดแบบเดิมๆไปจนหมดสิ้นเลยทีเดียว ทิโมธีนะครับหรือที่แฟนหนังเรียกเขาว่าทิมมี่เริ่มเป็นนักแสดงมาตั้งแต่ยังเด็กครับ โดยเฉพาะบทที่น่าจดจำอย่างลูกชายของแมทธิวแมคคอนเฮย์ใน Interstellar จนกระทั่งมาแจ้งเกิดเต็มตัวครับด้วยวัย ยี่สิบสอง ปี จากบทเอลิโอใน Call Me By Your Name เอลิโอนะครับคือเด็กหนุ่มในอิตาลี และเขาก็ตกหลุมรักกับหนุ่มรุ่นพี่ชาวอเมริกันที่ไปพักร้อนอยู่ด้วยกัน เขาเนี่ยนะครับถ่ายทอดความสับสนว้าวุ่นใจตามประสาวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้ที่จะรัก ประกอบกับรูปลักษณ์ของหนุ่มร่างบางผมหยิกที่กลมกลืนไปกับบรรยากาศซัมเมอร์ในชนบทอิตาลีครับทำให้เขาเนี่ยดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เขาเนี่ยนะครับชนะใจทั้งคนดูแล้วก็นักวิจารณ์ จนเขาสามารถเข้าชิงรางวัลแทบทุกเวทีในปีนั้น รวมถึงออสการ์ด้วย และที่ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จของเขาเนี่ยนะครับก็คือในปีเดียวกันนั่นเอง เขายังมีบทบาทอยู่ในหนังรางวัลอีกเรื่องอย่าง Lady Bird ในบทหนุ่มน้อยที่เข้ามาทำให้หัวใจนางเอกสับสน ก่อนที่ปีต่อๆมาครับเขาจะได้รับบทท้าทายความสามารถ แล้วก็ขายเสน่ห์ไปด้วยในตัว อย่างวัยรุ่นติดยาใน Beautiful Boy ที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าชิงลูกโลกทองคำรับบทกษัตริย์เฮนรี่ที่ ห้า ครับใน The King แล้วก็หนุ่มรูปงามครับที่เข้ามาในครอบครัวซีดารุณีใน Little Women นอกจากฝีมือทางการแสดงแล้วนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทิโมธี ชาลาเม่นั่นก็คือรูปลักษณ์เฉพาะตัวของเขานั่นเอง ที่มันส่งเสริมอย่างยิ่งกับความสามารถของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นผมหยิกอันเป็นเอกลักษณ์นะครับหรือว่าแววตาที่มีความสวยงามเหมือนภาพวาด รวมไปถึงหุ่นด้วยที่เขาเนี่ยผอมบางต่างจากพระเอกคนอื่นทำให้เขาเนี่ยดูเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็กลายเป็นแฟชั่นไอคอนแห่งยุคไปเลยทีเดียว เมื่อการแสดงที่มีชีวิตชีวาของเขาเนี่ยนะครับมาเจอกับรูปลักษณ์เฉพาะตัวนะครับทำให้นักวิจารณ์แล้วก็คอลัมนิสต์ต่างจับตามองว่าเขาจะเป็นนักแสดงที่เป็นหมุดหมายสำคัญแห่งยุคนี้ได้ไม่ยากครับ และในปี สองพันสิบแปด ครับนิตยสาร Forbes ก็จัดอันดับให้เขาเป็นคนอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในฮอลลีวูดและอุตสาหกรรมบันเทิง ในปี สองพันสิบเก้า ครับนิตยสาร Vogue ก็ยกให้เขาเป็นแฟชั่นไอคอนด้วยรูปลักษณ์ที่งดงาม บวกกับการที่เขามีส่วนผสมที่ลงตัวของความเป็นชายและความเป็นหญิง จนทำลายขอบเขตเรื่องเพศได้ ต่อมาครับในปี สองพันยี่สิบ นิตยสาร จี คิว ยังยกให้เขาเนี่ยเป็นนักแสดงที่แต่งตัวดีที่สุดในโลก จากการเลือกเสื้อผ้าที่โดดเด่น แล้วก็เหมาะสมกับบุคลิก จนเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร การแต่งตัวของเขาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมาจากดีไซเนอร์คู่ใจอย่างไฮเดอร์แอคเคแมนครับจนกระทั่งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่ครับก็ได้มีการร่วมกันออกแบบ hoodie คอลเลกชันใหม่ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดสนับสนุนองค์กรเพื่อปกป้องสิทธิผู้หญิงและเด็กในอัฟกานิสถาน ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เขาทำเพื่อสังคม ก่อนหน้านี้เนี่ย
ชาลาเม่
ได้มีการบริจาคค่าตัวทั้งหมดจากการเล่น A Rainy Day in New York ของ Woody Allen ผู้กำกับที่เคยมีคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กไปสนับสนุนองค์กรที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือเหยื่อจากการถูกล่วงละเมิดมาแล้ว และด้วยองค์ประกอบที่เล่ามาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้
ชาลาเม่
ฉายแววความเป็นซูเปอร์สตาร์ชัดขึ้นเรื่อยๆครับ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะเป็นการยืนยันความมาแรงของ
ชาลาเม่
ได้ดีที่สุดนะฮะ ก็คือหนังที่ออกมาให้ชมตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ทั้งหนังที่ทำเงินถล่มทลายนะครับ แล้วก็หนังหวังรางวัลอีกด้วย ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ชาลาเม่
มีผลงานออกมา สาม เรื่องครับ และทั้งหมดก็คือตัวเต็งหนังรางวัลปีนี้ทั้งสิ้น เริ่มจากต้นปีกับ The French Dispatch ซึ่งไปเปิดตัวที่เทศกาลหนังเมืองคานส์ผลงานของผู้กำกับสไตล์จัดจ้านแห่งยุคอย่างเวส แอนเดอร์สันในบทนักเรียนจอมปฏิวัติครับ มาถึงกลางปีนะครับเขาก็ไปรับบทนำใน Dune ของเดนิส วิลเนิฟหนังไซไฟมหากาพย์ที่ทำเงินทั่วโลกไปเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เป็นหนังทำเงินสูงสุดเรื่องแรกหลังจากยุคโควิดเป็นต้นมา ปิดท้ายปีด้วย Don't Look Up ผลงานของอดัมแมคเคครับกับบทวัยรุ่นข้างถนนที่ประกบกับนางเอกออสการ์อย่างเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์และผลงานหลังจากนี้ครับก็ล้วนเป็นที่ฮือฮาตั้งแต่ประกาศสร้างทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการสานต่อความสำเร็จใน Dune Part ทู ที่วางกำหนดเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม หรือการกลับไปร่วมงานกับผู้กำกับอย่างลูก้า กัวดาดิโอที่แจ้งเกิดเขาจาก Call Me By Your Name ในหนังสยองอย่าง Bones and All แล้วก็ปิดท้ายครับด้วยการรับบทวิลลี่วองกาในหนังเพลงเรื่องวองกาที่ปล่อยภาพแรกออกมาก็เรียกเสียงฮือฮาไปแล้วครับ เพราะมันเป็นบทเดิมที่จอห์นนี่เด็ปป์เล่นไว้ และก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เพิ่งไปรับบทเป็นลูกชายของเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรในโฆษณารถยนต์ยี่ห้อหนึ่งเวอร์ชันที่ฉายในซูเปอร์โบว์ซึ่งบทเอ็ดเวิร์ดนะครับก็แสดงโดยเดปเช่นกัน
ชาลาเม่
เลยได้รับการจับตามองว่าเขาอาจจะเป็นเด็ปป์คนต่อไปของฮอลลีวูดก็เป็นได้ครับ เรียกได้เลยนะครับว่าหลังจาก Call Me By Your Name เป็นต้นมานะฮะผลงานของ
ชาลาเม่
ก็ปังขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะฮะว่าจะสามารถต่อยอดได้ไกลเลย ดังนั้นตำแหน่งไอคอนแห่งยุคนะครับก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงไปแม้แต่นิดเดียวเลยแหละครับ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้ผมญี่ปุ่นลาไปก่อน สวัสดีครับ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ